สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้สิไปซื้อหนู เพราะว่าเมียจ่มอยากกินหนู
สิไปซื้อหนูบ่
สิไปซื้อหนูแล้วมึงอย่าปากเด้อกูสิไปรับผู้สาว กูสิไปหาผู้สาวมาเซอร์ไพรส์เมีย แล้วมึงจังเบิ่งว่าเมียมันสิเป็นแนวใดมันสิเป็นหน้าแบบใดมื้อนี้มีเซอร์ไพรส์ครับ สิรับน้องน้องสาว แต่ว่าบ่สาบาน <laughs> มาเซอร์ไพรส์เมียเบิ่งเมียสิเป็นจั่งใดมันเฮ็ดกูเที่ยหนึ่งแล้ว มันเอาหมู่มันมา มาตั๋วว่าท้องกับกูแล้วมาเฮ็ดให้กูตกใจ เดี๋ยวมื้อนี้กูเอาคืนหนึ่งปีไม่สายการแก้แค้นเมียอยากกินหนูเดี๋ยวสิเอาอีหนูมาให้เบิ่ง <laughs> เดี๋ยวเจอ
เดี๋ยว
ครับพี่น้องมึงมีสาวสวยอยู่ข้างหลังสิมาเซอร์ไพรส์เมียอีหล่าทำท่าเป็นผู้สาวอ้ายเด้อ
โอ้ย มีชีวิตกลับคืนมาอยู่บ่อ้าย
<laughs> เออหลบเอา <laughs> แล้วมีเหตุผลอยู่มีเหตุผลทำท่าลองเบิ่งคือเราเฮ็ดข่อยเที่ยนึงแล้วข่อยตกใจเนาะ
<laughs>
<laughs> เนี่ยเนี่ยฮอดแล้วฮอดเฮียนแล้วเอาเด้อยักษ์มึงระวังมึงเป็นผู้ไทยเด้อมึงจับว่ายายฝนสิรู้สึกจั่งใดเด้อยินบ่เข้าใจดอกเป็นนี่
โอเค
เออมันกูตายมึงก็ต้องตายนำกู
หนูขอชีวิตรอดกลับคืนเมื่อบ้านเด้ออ้ายเด้อ
ไปเที่ยวน้ำด้วย
อ้าวผู้ใดสิมาเป็น เอฟ ซี น้องน้องหยังกันล่ะ
ส้มค่ะ
เป็นเป็นน้องอ่าหมู่ผมนี่แหละอยู่ในหนองคายสิมาเล่นนำมื้อนี้น้องเมียน้องเมียอ่าเตรียมตัวดีๆนะจ๊ะมี
เสียวสันหลังจังเลยอ่ะ
หลวง หลวงพ่อช่วยด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยากมาเล่นมาเล่นนี้มานี่มึงสิทายไปหาพี่น้องติอย่าปาก ปิดไว้เอา
เอ็กโก้สวัสดีค่ะ โปรดรัดเข็มขัดเพื่อความปลอดภัย
โอ้ยอยากแห้งแล้วหนู
อยากจะ
มาไปตองดังไฟไว้
มกอ่ะ ได้ปะล่ะหนู
ได้สองตัว
ตัวใหญ่ตัวน้อย
ตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวน้อยตัวหนึ่ง
ก็พอดีแหละถ้ากับมกตัวหนึง มกตัวหนึงมันไปให้ถวายหลวงปู่แล้วก็อีกตัวหนึงย่าง เนี่ยตอนเรื่องมาตากแดดนะ
บ่ได้ลงมาสิหยัง
บ่
ใส่หนูวะ
โอ้บักอันนี้กระทายแต่กูเนาะ มึง
ได้ตัวใหญ่ปะ
หน่อยใหญ่ตัวหนูแม่บ่ใหญ่บ่เอาดิ
นี่มันต้องตากแดด
สองตัวตัวหนึ่งเอาไว้ทางหน้าตัวหนึ่งเอาไว้ทางหลัง
ใช่เนอะเอา
นี่แหละหนู
อันนี้เพื่ออะไร
เออผู้ใดก็ยังเว้ากันไป นั่งถ่ายรูปอยาก
ผู้ใดเอามาเนี่ย
เอ้ากูเขาอยากมาเล่นน้ำ
ห้ามไม่ได้ใส่
อยากไปเอาน้ำ เออกูไปเอาเองก็ได้ ยังสิมองหน้าเฮ็ดหยังเลย
โอ้ยซื้อหนู
พ่อน้อง
ไปดุนได้ซื้อหนูใช่ไหม
เอ้าก็ชั่วสิลกขนแล้วชั่วเห็นหยังแล้วเนาะ
อืมก็ทานจนหมดไปเที่ยวหนึงแล้วเด้ เราใส่ไหมเนี่ย ผู้ใดเอามาเนี่ย ตลกเหรอ
น้องคนหูจักกันนี่ล่ะ อยากมา เล่นน้ำ
น้องแส จะก็ไปซื้อหนูจะไปหับน้องมาแต่แส
ไปเห็นอยู่ นำทางเขาอยากมาเล่นน้ำซื้อ มันจะเป็นหยัง หิวข้าวไปละ
หิวอยู่จ้ะ
เออเดี๋ยวจังหน่อยมันปิ้งหนูแล้วก่อน กิน
ที่หนูคอที่หนูเอาไปเลย เอาถามอีหลีผู้ใดเอามาจังไดเจ้าไปซื้อหนูจังไดเจ้า
เอ อหีบเพชรล้วนหิวข้าว ข่อยสิบ่ถือค้อนอยู่แล้วซะ หนึ่งสองสาม
เมียอ้ายคือมาเป็นตาย้านแท้
เออ ใจเย็น กัน เจ้าถือข่อยก็ถือคือกัน
ไม่อ้าย
มาแล้วมาแล้ว มึงระวังให้ดีนะบางอย่าง เชียร์โลดเย็นเย็น จังไดก็ตายอยู่แล้วชาตินี้ ไอ้บอกอย่าเครียดกู เฮ็ดกูคักไทยได้จิ เห็นนะ มึงจับเด้อ จับเบื้องหน้าแล้วโดนสิศูนย์บ่ อย่าพา
มักกินในต้นเนี่ย
อืม
มักใส่ ใส่จังได ย่างธรรมดาหรือว่าย่างแบบ
ย่างจังไดก็ย่างตัว หิวข้าวเล่น
โอ้ ไม่กล้าใส่เนาะ แข็งค่ะเลยบ่ได้ไม่ใส่ไม่โดนนะคะ โอ้ยถามว่ามักจังได มักธรรมดาแล้วมักแบบใส่ซอส
เดี๋ยวเป็นบ้าติ
เอ้าจะถามว่ามักใส่ซอสแล้วมักธรรมดา มักแบบใส่เกลือแล้วผงชูรส
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวสิเฮ็ดนี่ว่าเนาะ
แล้วมันนั่งสแต็งอยู่เนี่ยมาฮอดหรอก ย่างทำไม
นางเป็นหมู่เขา
โอ้โห นั่งเป็นมุมมั่งมุมบางอย่างนั่งก็ได้ เดี๋ยวบ่หน่อย ซับตาดิ
ถือหยังอีกเนาะกู เบิ่งเอาพี่น้อง เอฟ ซี
เนี่ยยังนั่งอยู่หมองเก้าอีก
เอ้าสิข่อยไปนั่งสายเฮียนอยู่นี่ คือเที่ยคือผมมาเฮ็ดอยู่นี่หม้องกินกาแฟเด้นี่
พี่พายเฮ็ดอยู่นี่ฮะ
เอ้าก็บ่เฮ็ดไผล่ะ
เอาทางไม่ดีอย่ากวนน้องเพิ่นมาแต่แส
เว้ยมาแต่ไสก็สิเป็นหยัง
เอามายังคือกวนตีนกูแท้มันนี่แหมถามว่ามันผู้ใดนั่นยังไปหั่นอีก
เมียจ้า
ไม่ยัง
เขาเป็น เอฟ ซี เธอ
สวัสดีค่ะพี่ฝน
น้อง น้องอายุธ
<laughs> หนูติดตามพี่มาแต่โดนแล้วเด้ยังว่าเจอตัวจริงก็เลยขอมาแล้วอายเพิ่นไปเห็นอายเพิ่นที่ตลาด
บอกกูตั้งแต่แรกคือบอกแต่แรก
บักหานมึงไงอยู่นี่กูแก็บ
นะ มึงไปนะมึงคือบ่บอกกู
ขอยบ่เกี่ยวนำเด้อ
กูว่าสูไปใส่หนูเนี่ยเป็นชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงอ่ะ
บักหานนี่มึงยามนี่ยามกูสิตายนี่มึงบ่เกี่ยวเด้อ
ม่วนเด้ฮะ ฮะ
เออเจ้าเฮ็ดข่อยเฮ็ดหยังแต่กี้
ตอนใดมันโดนแล้วเด้
โดนกระซ้างมันแก้แค้นสิบปีไม่สาย
เอาก็ลองเบิ่ง ยังฮู้เป็นได
นี่ไงน้องพิยุทธน่ะ ที่พาเจ้าไปหาดูๆนั่นนะ
เอาคือบ่เห็นซะนะ
เอ้า
เพิ่งมาหนูเพิ่งมามาจากกรุงเทพมาเลี้ยงหลาน
กู ดีว่ามีมีดโต้เนาะเนี่ย นั่นนี่แหละ
บ่
บาปน้ำกำไรอย่าโพดไรโพหลายบาดอย่าเฮ็ดหมู่
นี่กำทางนี่กำค้อนมาเมื่อกี้ลืมถุงไม้นี่เนาะฟาดอีดีแล้วสู
น้อง ว่างอยากมาเล่นน้ำ
อยู่ใส่แล้วบัดนี้
น้องสองห้องนี่ไหม
อ๋อ เป็นร้านเถอะ
จ้าเป็นน้องเมียของอาย
เห็นแต่อันอันเจ้เพิ่นเว้าอยู่แต่ว่าบ่ได้เห็นหลานจักเทื่ออันอันนี้ล่ะหลานหลานคนน้อยคนใหญ่
โอ้ยก็จักแล้วเนาะก็สิไปหาสอหาเพิ่นเนาะ
พอไปซื้อหนูจะไปฮับมันกันมาเลยเนาะโอ้โหม่วนเนาะ ม่วนเนาะ
<laughs> เขาอยากเห็นเจ้าอยากมาเล่นน้ำน้องอายุธ
อายเพิ่นแกล้งเล่นเฉยๆ เอฟ ซี อยากมาเจอตัวจริงก็เลยมาหา
คอยนี่แหละ วางแผนแม่มึงบ่ <laughs> เอาไว้ครับซ้ำนี่แหละพี่น้อง เอฟ ซี
คือบ่ถ้าอันมีดฟันหัวก็แล้วค่อยอัน
บอครับบอครับบอครับ
ฮะ
ซ้ำนี่ก็กูก็จะเก็บแล้วครับหัวโน่แล้วครับ
มีเนื้อฟังหอมเหนียวเขา
ไปปิ้งนก หนู ชูน้องเขากิน
ในทานเด็ก
กินสมบูรณ์ละอีหลากินบ่หนู
กินค่ะ
นั่น
หนูน้อยก็กินหนูใหญ่ก็กิน
<laughs> ปุ่นหนูน้อยตัวนั้น <laughs> ถ้าบักยักบักยักมันวางแผนเอง
มักเสร็จแล้ว หนึ่งตัว
ไปเพื่อนอะไร
เอาทาย ทานใส่หลายมันบ่ไหม้หมดติ
บ่ชื่อโอมาเมื่อกี้ลืมชื่อโอมา